หลังได้แชมป์ไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ Show Me The Money Thailand Season 2 ค่ะ ล่าสุดวันนี้นะคะ K.AGLET หรือว่าหนุ่มเต้ นัทธดนย์ค่ะแชมป์คนที่ 2 ของประเทศไทย ก็ยังได้เดินทางมารับมอบเงินรางวัล 1 ล้านบาท จากผู้บริหารของกลุ่ม True นะคะที่ตึก True Tower รัชดาค่ะ โดยได้รับเกียรติจากคุณพีรธน เกษมศรี ณ อยุธยา หัวหน้าคณะผู้บริหารด้านคอนเทนต์และมีเดีย บมจ. True Corporation คุณอภิชา หงษ์หิรัญเรือง กรรมการผู้จัดการบริษัท True CJ Creation จำกัด และคุณHelen Hidvegi นะคะ Head of Content Marketing True Digital Group ค่ะ มาร่วมมอบเงินและแสดงความยินดีกับแชมป์คนล่าสุดด้วย
หนึ่งรายการที่มีนวัตกรรม True 5G ก็คือ Show Me the Money ก็มีซีนพิเศษ มีการใช้กล้อง 360 องศาทำให้ผู้ชมที่ดูผ่านจอมีโอกาสหมุน 360 องศา ได้สัมผัสกับอารมณ์ความตื่นเต้นของการเป็นเสมือนนักแสดงหรือผู้เข้าแข่งขันเป็นครั้งแรกในโลกที่มีคอนเทนต์การแข่งขันดนตรี แล้วก็ในอนาคตเราก็จะมีการพัฒนาด้านนี้มากขึ้นมากขึ้น แต่สำคัญสำหรับผมในฐานะที่ผมเป็นตัวแทนของ True ก็คือการรับชมบนแพลตฟอร์มต่างๆของ True เอง สร้าง ประวัติศาสตร์ใหม่นะครับ ทุกๆอาทิตย์ที่มี Show Me the Money จะเป็นคอนเทนต์อันดับหนึ่ง
การตอบรับจากนักดนตรีฮิปฮอปนะครับค่อนข้างดีมากจริงๆนะครับจากผู้สมัครเข้ามาในซีซั่น2เนี่ยมากกว่าซีซั่น1หลายเท่าเลยฟังโชว์ของรายการนะครับทุกๆเทปที่เราบันทึกเนี่ยเราได้รับผลตอบรับ จากผู้ชมเยอะมากจริงๆในซีซั่น2นะครับก็ค่อนข้างประสบความสำเร็จและพอใจมาก เราตั้งใจว่าเราจะเปลี่ยน attitude นะครับของทั้งผู้เข้าแข่งขันของทั้งผู้ชมนะครับการ change เนี่ย change กับตัวเองนะครับแข่งกับตัวเอง
นอกจาก Show Me the Money แล้วก็ดีใจที่แบบว่าเราได้โอกาสให้แบบว่ารายการแล้วก็คอนเทนต์ดีๆให้คนไทย นอกจากคอนเทนต์ทั้ง True ID ก็มีการพัฒนาแล้วก็ให้แบบว่า privilege ต่างๆด้วยนะคะของ True U
ด้านหนุ่ม K.AGLET นะครับก็เผยว่ายังรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจอยู่ครับ หลังจากนี้ตนก็อยากเป็นอีกหนึ่งคนที่ช่วยพัฒนาวงการฮิปฮอปไทย ให้มีการพัฒนาต่อยอดนะครับ แล้วก็เติบโตขึ้นไปเรื่อยๆด้วยแหละครับ
ยังรู้สึกอินกับการแข่งขันดีใจมากๆแล้วผมเป็นคนหนึ่งที่รักฮิปฮอปนะผมเห็นฮิปฮอปมันมาถึงตรงนี้ได้อะไรเงี้ยผมก็รู้สึกดีใจแล้วก็อยากมีส่วนร่วมกับการพัฒนาวงการสักเล็กน้อยก็ยังดีนะอยากทำให้วงการนี้มันดีขึ้นต่อไปอีกเรื่อยๆครับยังไม่มี plan อะไรมากมายครับก็ว่าจะเอาเงินไปต่อยอดกับสิ่งที่แบบอยากจะทำมันทำให้พวกเรามาถึงจุดนี้ได้ด้วย ที่พวกเขา support ฮิปฮอป support ศิลปินอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นสิ่งที่วิเศษมากสำหรับศิลปินอย่างพวกเราก็โตมาได้เพราะพวกเขา และพวกเขาก็ได้ความสุขจากพวกเราไป เราก็พยายามทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight HD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight HD นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ